สวัสดีค่ะ ช่วงนิทานก่อนนอนมาแล้ว มีนิทานมาเล่าให้ฟังพร้อมคติสอนใจ เรื่องที่หนึ่ง นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับไก่ฟ้า คืนวันหนึ่งที่แสงจันทร์ส่องสว่างหมาจิ้งจอกเดินทอดน่องไปตามราวป่าเหมือนเช่นเคย มันเห็นไก่ฟ้าฝูงหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งของต้นไม้เก่าแก่สูงใหญ่เกินกว่าที่มันจะเอื้อมถึงไม่นานนัก จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็พบวงแสงจันทร์บนพื้นซึ่งสว่างพอที่ไก่ฟ้าจะมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน มันจึงยืนขึ้นบนขาหลังแล้วเริ่มเต้นระบำอย่างบ้าคลั่ง ทีแรกมันหมุนตัวไปรอบๆเหมือนลูกข่างจากนั้นจึงกระโดดขึ้นกระโดดลง รวมถึงกระโดดโลดเต้นด้วยท่าทางแปลกๆทุกลีลา พวกไก่ฟ้าจ้องมองด้วยความงุนงงตาแทบจะไม่กระพริบด้วยกลัวว่าจะคลาดสายตาจากเจ้าหมาจิ้งจอก และแล้วเจ้าหมาจิ้งจอกก็ทำท่าเหมือนจะปีนต้นไม้ ทันใดนั้นมันก็ตกลงมานอนแน่นิ่งแกล้งทำเป็นตาย อึดใจต่อมามันก็กระโดดด้วยขาทั้งสี่หลังของมันลอยอยู่กลางอากาศพวงหางของมันกวัดไกวจนดูเหมือนเปล่งประกายสีเงินใต้แสงจันทร์ จนถึงตอนนี้พวกไก่ที่น่าสงสารก็รู้สึกหัวหมุนไปหมด เมื่อหมาจิ้งจอกเริ่มการแสดงทั้งหมดอีกรอบ พวกมันก็ยิ่งวิงเวียนมากขึ้นจนกระทั่งเสียหลักหล่นจากกิ่งไม้และตกลงมาเป็นอาหารของเจ้าหมาจิ้งจอกทีละตัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใส่ใจในอันตรายมากเกินไปอาจเป็นเหตุให้ตกเป็นเหยื่อของมันได้ เรื่องที่สอง นิทานอีสปเรื่องหมากับเงา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาตัวหนึ่ง เมื่อคนขายเนื้อโยนกระดูกให้มันก็รีบวิ่งกลับบ้านเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พร้อมกับรางวัลของมันขณะข้ามสะพานแคบๆแห่งหนึ่ง มันก็บังเอิญมองลงไปเห็นเงาของตัวเองอยู่ในแผ่นน้ำเรียบนิ่งราวกับกระจก แต่เจ้าหมาจอมตะกละกลับคิดไปว่ามันเห็นหมาจริงๆอีกตัวกำลังคาบกระดูกชิ้นใหญ่กว่าของมันมาก หากมันหยุดคิดสักนิดก็คงจะรู้ดีกว่านี้แต่แทนที่จะใช้หัวคิด มันกลับทิ้งกระดูกของมันและกระโจนลงไปหาเจ้าหมาในน้ำเพียงเพื่อพบว่าตัวมันต้องว่ายน้ำตะเกียกตะกายให้ถึงฝั่งอย่างสุดชีวิต ท้ายที่สุดเมื่อมันตะกายขึ้นมาได้มันก็ได้แต่ยืนคิดถึงกระดูกชิ้นดีที่มันทำหล่นหายไปอย่างเศร้าสร้อย และสำนึกว่ามันช่างเป็นหมาโง่เง่าอะไรเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภมากช่างโง่เขลาสิ้นดี เรื่องที่สาม นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับลา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่ในทุ่งใกล้กับป่า ตอนที่มันเห็นหมาป่าซุ่มอยู่ในเงามืดข้างรั้วไม้ง่ายที่จะเดาได้ว่าในใจหมาป่าคิดอะไรอยู่ มันจึงพยายามคิดแผนการช่วยชีวิตตนเอง โดยเริ่มแสร้งทำเป็นขากระเพลกแล้วเดินกระย่องกระแย่งด้วยความเจ็บปวด เมื่อเจ้าหมาป่ามาถึงมันก็ถามลาว่าอะไรทำให้ขากระเพลก ลาตอบว่ามันไปเดินเหยียบหนามอันแหลมคมมา ช่วยดึงหนามออกให้ข้าทีเถิด เจ้าลาขอพรางร่ำร้องกับเจ็บปวด หากท่านไม่ทำ ตอนที่กินข้า มันอาจจะติดคอท่านได้นะ หมาป่าเห็นพ้องกับคำแนะนำอันชาญฉลาดดังกล่าว เนื่องจากมันเองก็อยากอร่อยกับมื้ออาหารโดยไม่ต้องเสี่ยงกับอาการสำลักเจ้าลาจึงยกตีนของมันขึ้น ส่วนเจ้าหมาป่าก็เริ่มหาหนามอย่างใกล้ชิดและระมัดระวัง ทันใดนั้น เจ้าลาก็ถีบขาออกไปเต็มแรงจนหมาป่ากระเด็นปลิวไปหลายช่วงตัว และขณะที่เจ้าหมาป่าพยายามลุกขึ้นอย่างเชื่องช้าและเจ็บปวดอยู่นั้น เจ้าลาก็ควบหายไปอย่างปลอดภัย สมควรแล้วละ หมาป่าครวญขณะคลานมุดเข้าไปในพุ่มไม้ ข้าเกิดมาเป็นนักล่าไม่ใช่หมอสักหน่อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงยึดมั่นในอาชีพตน เรื่องที่สี่ นิทานอีสปเรื่องไก่กับหมาจิ้งจอก การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาจิ้งจอกติดกับดักเข้าในเช้าอันแจ่มใสวันหนึ่ง เป็นเพราะมันเข้าใกล้เล้าไก่ของชาวนามากเกินไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันหิวโหยมาก แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้ออ้างให้มันเป็นหัวขโมย เจ้าไก่ตัวหนึ่งเผอิญตื่นแต่เช้าตรู่และพบว่าเกิดอะไรขึ้น มันรู้ดีว่าเจ้าจิ้งจอกไม่อาจทำอะไรมันได้จึงเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิดเพื่อมองศัตรูของมันให้ชัดๆ เจ้าจิ้งจอกเห็นโอกาสหนีรอดรำไร เพื่อนรักมันเอ่ยขึ้น ข้าอยู่ระหว่างทางไปเยี่ยมญาติซึ่งนอนป่วยอยู่ ในตอนที่ข้าเหยียบสะดุดเชือกเส้นนี้เข้าแล้วตัวก็ถูกดึงขึ้นไป แต่ขอร้องอย่าบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้นะข้าเองไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นทุกข์เพราะข้า อีกทั้งข้ายังมั่นใจว่าข้าสามารถทะเชือกเส้นนี้ให้ขาดเป็นท่อนๆได้ในไม่ช้านี้แหละ แต่เจ้าไก่ไม่ได้ถูกหลอกง่ายดายปานนั้น ไม่นานมันก็ปลุกทั้งลานเลี้ยงไก่ให้ตื่นขึ้นและแล้วเมื่อชาวนาวิ่งออกมา เจ้าหมาจิ้งจอกก็ต้องพบจุดจบของมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วร้ายไม่สมควรได้รับการช่วยเหลือใดๆ เรื่องที่ห้า นิทานอีสปเรื่องกระต่ายกับหูของมัน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสิงโตตัวหนึ่งบาดเจ็บสาหัส เพราะโดนเขาแพะที่มันกำลังขย้ำทิ่มแทงเข้า มันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เมื่อคิดว่าสัตว์ตัวใดก็ตามที่มันเลือกมาเป็นอาหารช่างไร้ยางอายถึงกับมีของอันตรายอย่างเขาสัตว์ ซึ่งขูดข่วนทำให้มันบาดเจ็บขณะกลืนกิน ดังนั้นมันจึงออกคำสั่งให้สัตว์ทุกตัวที่มีเขาออกจากอาณาจักรของมันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คำบัญชาดังกล่าวจุดความหวาดกลัวขึ้นท่ามกลางหมู่สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ผู้โชคร้ายทุกตัวที่มีเขาเริ่มเก็บข้าวของและย้ายออกไป แม้กระทั่งเจ้ากระต่ายซึ่งอย่างที่รู้ว่ามันไม่มีเขาและไม่มีสิ่งใดต้องกลัว แต่มันเพิ่งผ่านค่ำคืนอันแสนว้าวุ่นเมื่อฝันร้ายถึงสิงโตผู้น่าสะพรึง และเมื่อมันออกมาจากโพรงในข้าวตรู่ของวันที่มีแสงอาทิตย์สาดส่องมันก็มองเห็นเงาหูที่แหลมยาวของตัวเองความหวาดผวาก็เข้าเกาะกุมจิตใจเข้ากระต่าย ลาก่อนจิ้งหรีดเพื่อนบ้าน มันเอ่ยเรียก ข้าจะไปแล้วนะ เจ้าสิงโตจะต้องเหมาเอาว่าหูของข้าเป็นเขาแน่ๆ ไม่ว่าข้าจะพูดอย่างไรก็ตาม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ายอมให้ศัตรูโจมตีเกียรติยศชื่อเสียงแม้จะด้วยเหตุผลเพียงน้อยนิด เพราะศัตรูจะใช้ทุกข้ออ้างโจมตีเราจนได้ จบแล้วคะ อย่าลืมนำคติสอนใจไปปรับใช้กันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ